กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจัดสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก 36 นิ้ว ในวาระครบรอบ 20 ปี อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปองค์ประธาน ประจำกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ประทานนามว่า พระสัมพุทธเมตตาประชารักษ์ และเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 ณ อาคารกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ พร้อมด้วยผู้บริหาร และบุคลากรกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ร่วมต้อนรับนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขที่ให้เกียรติเป็นประธาน และร่วมในพิธีพุทธาภิเษกและสมโภชองค์พระสัมพุทธเมตตาประชารักษ์ โดยพิธีเบิกเนตรองค์พระได้นิมนต์พระราชนันทมุนี ไสว สุขวโร เปรียญธรรม 4 ประโยค เจ้าอาวาสวัดบัวขวัญมาประกอบพิธี เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจ และเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากร พุทธศาสนิกชนที่มาติดต่อประสานงานราชการ และเป็นเกียรติประวัติต่อองค์กรสืบไป